พาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศอบอุ่นหัวใจกันบ้างนะคะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะ โชว์ทอดไข่เลี้ยงเจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบยาเสพติดบางละมุง พร้อมกับให้กำลังใจแนวหน้าต้านภัยยาเสพติด เดินหน้าขับเคลื่อนภารกิจตามนโยบายรัฐค่ะ นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอบางละมุงหรือศอปสอำเภอบางละมุงณอาคารกองร้อยอาสารักษาดินแดนที่ห้าที่ว่าการอำเภอบางละมุงโดยมีนายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นายอำเภอบางละมุงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองให้การต้อนรับในการลงพื้นที่ครั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะไม่เพียงตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แต่ยังร่วมลงมือปรุงอาหารกลางวันด้วยตนเองค่ะโดยโชว์ฝีมือทอดเจียวไข่นะคะเพื่อเลี้ยงขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอย่างทุ่มเทในการต่อต้านยาเสพติดภาพของผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะที่ลงมือทำอาหารอย่างเรียบง่ายนะคะก็สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ทั้งนี้จังหวัดชลบุรีนะคะยังคงยืนยันเจตนารมณ์ในการดำเนินงานเชิงรุกค่ะเดินหน้าขวาดล้างยาเสพติดกันอย่างจริงจังตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อความสงบสุขและความปลอดภัยของประชาชนในทุกพื้นที่ค่ะ
ด้านทางสถานีตำรวจภูธรบางละมุงจังหวัดชลบุรี นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะก็ได้มีการแถลงผลการจับกุมเครือข่าย ค้ายาเสพติดรายสำคัญนะคะภายใต้โครงการ No Drug No Dealer ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยการจับกุมเริ่มจากการล่อซื้อยาบ้า หกพัน เม็ดนะคะแล้วก็ยาไอซ์สองร้อยกรัมก่อนที่จะขยายผลเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายในตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้สามรายค่ะพร้อมกับของกลางยาบ้า สามหมื่นสี่ร้อยสี่สิบ เม็ดนะคะแล้วก็ยาไอซ์ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด กรัมแล้วก็อาวุธปืนพกสั้นหนึ่งกระบอกโดยผู้ต้องหาค่ะถูกแจ้งข้อหาจำหน่ายและครอบครองยาเสพติดเพื่อการค้าโดยผิดกฎหมายภายหลังจากการแถลงข่าวค่ะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เดินทางไปยังศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอบางละมุงค่ะเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พร้อมกับร่วมประกอบอาหารกลางวันสร้างขวัญแล้วก็กำลังใจแก่ผู้ที่ปฏิบัติงานแนวหน้า ทางด้านนายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นายอำเภอบางละมุงได้มอบหมายให้นายณฐาภพยมจินดาค่ะและนายธฤตจันจรูนปลัดอำเภอพร้อมกับกำลังฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานะคะก็ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานบริการย่านซอยบัวขาวพัทยาใต้การปฏิบัติงานนะคะก็เน้นการตรวจสอบในใบอนุญาตประกอบกิจการใบอนุญาตจำหน่ายสุราและมีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักท่องเที่ยวเพื่อหาสารเสพติดค่ะซึ่งจากการตรวจสอบนะคะพบไม่มีผู้ที่ มีสารเสพติดในร่างกายหรือว่ามีสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดค่ะทั้งนี้นะคะก็เป็นไปตามนโยบายของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีภายใต้ยุทธการ No Drug No Dealer นะคะที่เน้นมาตรการเข้มข้นในการสร้างหมู่บ้านและก็ชุมชนปลอดยาเสพติดรวมถึงสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ
ณ โรงแรม Golden City ระยอง นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานเปิดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสมและผู้เกี่ยวข้องรุ่นที่สามโดยมีนายเรืองฤทธิ์ประกอบธรรมปลัดจังหวัดระยองพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและภาคีเครือข่ายร่วมพิธีโครงการดังกล่าวมุ่งส่งเสริมทักษะและความเข้าใจให้อสมและบุคลากรในพื้นที่สามารถติดตามดูแลผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างต้นแบบอสมที่ช่วยลดโอกาสการกลับไปใช้ซ้ำและฟื้นฟูผู้ป่วยสู่สังคมอย่างยั่งยืนค่ะผู้เข้าร่วมอบรมกว่า สามร้อยแปดสิบเจ็ด คนประกอบด้วยอสมคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกำนันผู้ใหญ่บ้านและตัวแทนครอบครัวผู้ป่วยจากพื้นที่ต่างๆของจังหวัดระยองนายไตรภพกล่าวนะคะว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดต้องทำอย่างรอบด้านทั้งป้องกันบำบัดและติดตามฟื้นฟูโดยอสมเป็นกำลังหลักที่ใกล้ชิดชุมชนและมีบทบาทที่สำคัญในการสร้างระบบดูแลที่ยั่งยืนค่ะจังหวัดระยองตั้งเป้าพัฒนาต้นแบบชุมชนดูแลผู้ผ่านการบำบัดในทุกอำเภอเพื่อสร้างสังคมปลอดภัยและเข้มแข็งอย่างแท้จริง